สวย โดนขโมยลิฟต์ครับ แต่ผม ulti ตรงนี้โคตรฟรีบอกเลย สวยครับผม bullet time ยัดหน้าครับผมจังหวะนี้ มุนฟอร์เหรอเพื่อน มุนฟอร์เหรอ มุนฟอร์ก็
ワイルドリフトへようこそ。
น่าจะไต่ rank อีกสองเกมครับผม แล้วเดี๋ยว ตีกันเอง กับคนดู
移動中です。
จะมีใครให้ดึงไหมเนาะ
牛の神の邪魔はさせないよ。
Hello, motherfucker.
気のせいじゅ
โหจ่ายสองแฟดไม่ได้คิวด้วย ช่วงนี้รัก support meta อยู่นะ ขนาดโดน nerf ไปแล้วเนี่ย
バン。
nerf เรื่องเกาะไปครับผมแต่ <laughs> damage นางยังคงอยู่
ファーストブラッド。味方が倒されました。
Hello, motherfucker.
โอ้ยเดี๋ยว โดน damage ของรักครับผม ที่ที่เลือดลดนี่คือ damage รักนะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตาย มีคนจะตาย
この町を守るよ。優雅にね。バン。
สวย damage ลูกชิงเรามันแรงนะทุกคน ใครยืนหลัง creep minion ไม่ดีตายนะ
牛の神に勝てると思ってるの？
บอกเลย ผมยิงเม็ดเดียวก็หายอ่ะ ถอยก่อนครับ กลับบ้านก่อนนะ อันนี้ผมออกเป็นโยมูก่อนครับผม เพราะว่าผมเล่นสายแบบว่า ไม่ใช่สายใครยิงนะ เป็นสายแบบ skill แรงๆ โยมูเจาะเกาะ
この町を守るよ。優雅にね。
เป็นสาย skill หนึ่งแรงๆครับผมลูกชิงนะ กับ ultimate เกี่ยวปะวะ ultimate ultimate เกี่ยว น่าจะเกี่ยวแหละ
Hello, motherfucker.
เอาโดนถึงดิ โดนถึงดิครับจังหวะนี้ ขอรถถัง โอ้โหล้านไม่ได้เสียดายมาก
問題ないさ。
โยมูมาแล้วครับผม โยมูมาแล้ว ผมกลับก่อน เพราะว่าเดี๋ยวนี่จะมา
移動中です。
หนึ่งนาที โยมูมันทำให้วิ่งเร็วนะ เผื่อใครไม่รู้ว่าผมมัน มันมีช่วงเก็บแสกพอครบร้อยปุ๊บ เนี่ยครับ แล้วตัวที่ตัว carry ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบเพราะว่ามันวิ่งเข้าออก fight เร็วมาก กด skill สองช่วยก็ได้ ไม่ต้องกดก็วิ่งเร็วด้วย มันเป็นตัวที่ gank เลนดีครับผมไปช่วยเลนนู้นเลนนี้ได้นะเติมไฟได้สบาย
牛の神に勝てると思ってるの？
移動中です。味方が倒されました。
ไดหน้าไปกิน
バ
ミッドレーンのタワーが攻撃されています。
この町を守るよ。
ยัดโชว์ไปเลยอ่ะงงงงงงมีคนงงหวาดยัดครับผม
牛の神のために。
ドラゴンが出現しました。
Hello, motherfucker.
敵のチャンピオンから移動中です。
เพื่อหลังเข้า
問題ないさ。
โอ้ยผมตาย เออ ถอย
と守るよ。
เขาเปิดมังกรแล้วอ่ะทุกคน ผมไปไม่ทันอู้แรมมัสซิ่งครับผมแรมมัสซิ่งจังหวะนี้
敵チームがドラゴンを倒しました。退却。
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
お祝いだよ。
ถ้าผมไม่พลาดตายอาจจะได้นะเมื่อกี้
今年はバッチリ決めるよ。
移動中です。
แรงนะครับ skill หนึ่งผมแรงนะ ยืนมั่วๆหน้าพังนะ
この町を守るよ。優雅に牛の神に勝てると思ってるの？
移動中です。
จิงจะวัดครับผม
から退却。
มาแล้ว ไม่ได้มาคนเดียวมาเยอะด้วย มาเยอะ มาถึงสาม
です。
อ่าผมไปเติมไฟก่อนครับ เลนกลางมีประเด็นนะตอนนี้
敵を倒しました。
ดูดิ ดูความหน้าด้านของตัวโอลาฟผมโดนไปครึ่งหลอดแล้วยังไม่ถอยอีก ลิปปะละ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 
今年はバッチリ決めるよ。
โอ้โห ชวนตีลิฟอย่างเมามันครับผม
移動中です。
มามาเพื่อนมา แล้ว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 เขารู้แล้วว่ะทุกคนเขารู้แล้วเขาอยู่บนนี้
花火と行こうか。
ครึ่งหลอดแล้วนะ เติมเพื่อนแล้วครับผม มีไฟแน่นอนตรงนี้ โดนขโมยลิฟต์ครับ แต่ผม ulti ตรงนี้โคตรฟรีบอกเลย ฟรีจัดจัด ulti ผมโคตรฟรีจัดจัดบอกเลย บวก บวก สวยครับผม ปล่อยป้อมล่างไปเอาป้อมกลาง ป้อมกลางครับผม ป้อมกลางล่างปล่อยมัน กลางกลางสำคัญกว่านะ ผมว่ายุทธศาสตร์การดันป้อมอะ
最初のタワーが破壊されました。敵のタワーを破壊しました。移動中です。ミッドレーンのタワーが攻撃されています。
อยากโดนมูนไลท์ว่ะ ชิบหายมาเยอะ ถอย <laughs> อยากโดนช้อนแกงอ่ะ โอ้โหแหลกครับผมโดน damage ของ เออ skill หนึ่งเราเลงนะ ยืนมั่วๆหน้าพังนะ โอ้โห เรียบร้อยเราโดน ดีนะเราอยู่ไกลผมถ้าอยู่ใกล้จะโดนไปแล้ว
逃げようったって無理だ。
โอ้โหดึงโดนที่เจ็บนะเนี่ย เจ็บนะเนี่ย เพื่อนเจ็บนะเนี่ย
気のせいで
โอ้โห รักโดน
問題ないさ。
เอ้ย ฟิลล่าครับผม ฟิลล่าโดนลุม เรียบร้อย
新しい年に挨拶しない？
相手はいないのかい？
移動中です。
อันติครับผมไล่ดิ อันติไล่
牛の神に勝てると思ってるの？
退却。
ビーストモード。
移動中です。倒されました。
แล้วมัดเข้าลึกไปนะครับผมตามไม่ทัน
ドラゴンが出現しました。ドラゴンを攻撃。ドラゴンを攻撃。
今年はバッチリ決めるよ。
เนี่ยผมพอเรามีโยมูเราจะเดินไปเติมแก๊งเลนนู้นเรื่องนี้เร็วมากนะ เดินคุมพื้นที่เร็วมาก แต่จะยิงเบาหน่อย
移動中です。
จริงหลอยป้อมของผมช่างมันนะ ออบเจกต์แม่งดีกว่า แล้วก็ป้อมล่างต่อ
手落とす無理だよ。
タワーが破壊されました。
牛の神に
味方チームがドラゴンを倒しました。
You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable. Irresponsible. Too many obstacles. You gotta stop it though. You gotta take it slow. You can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move. I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
敵を倒しました。タワーを攻撃。
อ่าผมขอบูก่อนผมไม่มีมานะ
攻撃。タワーを攻撃。移動中
อย่าแย่งนะเพื่อน อย่านะ อีกหนึ่งจึ๊ก จะมีใครมาปะวะโคตรเสียว
気のせいぜ問題ないさ。
バロンナッシャーが出現しました。
ไปแล้วครับ
かい？
敵のタワーを破壊しました。退却。
กลับแล้วครับ
気合だよ。ビーストモード。
移動中です。
เขาออกลางทุกคนเขาออกลางผมไปแล้ว
ミッドレーンのタワーが攻撃されています。
มิสฟอร์จูนสายนี้เป็นมิสฟอร์จูนที่แยกดันได้ครับผม แล้วก็เติมกลับมาเติมเลนเร็วมากๆเติมควายโคตรเร็วบอกเลย
敵を倒しました。敵を倒しました。
อันติผมยังไม่ได้ใช้นะครับ
味方が倒されました。
มีคนเปรี้ยวอ่ะ มีคนเปรี้ยวอ่ะ มีคนอยากโดนลูกชิ่งครับผม มีคนอยากโดนลูกชิ่ง โอ้ยดึงโดนนี่มีศพนะ โดนมีศพนะครับ ดึงโดนมีศพนะครับ
移動中です。
โอ้โห เรียบร้อย โดนป้อมยิง <laughs> โดน damage ป้อมยิงครับผม แล้วก็ตัวของมูนฟอร์ มูนฟอร์ยัดหน้า เอามา อยากปะทะแล้วอ่ะเพื่อน อยากโดนมูนฟอร์อ่ะครับ เอาหาย <laughs> ผมว่าใช่ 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 เอ้าไม่ใช่วะ เขาไปไหนกันวะ
移動中です。
บนครับผมมีใครวาร์ปกับบนได้ปะ
トップレーンのタワーが攻撃されています。
โอเคครับผมตอนนี้อยู่กันสี่คนนะ เอาเลโซไปบนแล้ว
タワーが攻撃されています。
มูนฟอร์เหรอ มูนฟอร์เหรอ bullet time ยัดหน้าครับผมจังหวะนี้ มูนฟอร์เหรอเพื่อน มูนฟอร์เหรอ อืม มูนฟอร์ก็มาดิ มูนฟอร์สวยครับผม แตกยับฝั่งนู้นตายห้านะ
トップレーンのタワーが攻撃されています。敵のタワーを破壊します。敵のタワーを破壊します。
ผมไม่รู้ว่าจบทันไหมนะครับ <laughs> ยิงปกติจะเบาแต่ skill หนึ่งมันจะแบบ มันจะเป็นอะไรที่แรงมากถ้าโดนอะสะท้อนอะเอ้ยเขาเรียกอะไรลูกชิ่งลูกชิ่ง
敵を見失いました。移動中です。
เลนกลางครับผมเลนกลางมีเรื่องนะ เลนกลางมีเรื่องแล้วตอนนี้เลมัสโอ้โหแก๊งอย่างรวดเร็วเนี่ยผมเติมไฟทันเห็นปะสายที่ผมเติมไฟทันโอ้โหหายรวดเร็วเห็นปะโดนนิดเดียวเอง เพื่อนจะบวกครับผมเพื่อนจะบวกมูนฟอร์เหรอเพื่อนมูนฟอร์ bullet time ยัดดิ bullet time ยัดเดมูนฟอร์อ่ะบุญ <laughs> เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยฝั่งนู้นตายหมดแล้วพ่าย